แอดมิน Facebook ค่ะ น่ารักอีกแล้วนะคะ เข้ามากดไลค์และก็คอมเมนต์ใน IG ของน้องลิซ่าค่ะ เชื่อว่านะคะแอดมินแกคงจะเป็นบลิงแน่นอนแล้วล่ะค่ะ เห็นเข้ามาคอมเมนต์นะคะว่า fashion muse นะคะ เรียกว่าทุกความเคลื่อนไหวทุกบทบาทใหม่ๆค่ะแอดมิน Facebook เนี่ยก็ไม่เคยพลาดสักทีนะคะ เข้ามาให้กำลังใจเต้าลิของเราตลอดค่ะ น่ารักมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม ก็อย่างว่านะคะลิซ่าค่ะ เธอเป็นคนที่น่ารักจริงๆนะคะ ไปที่ไหนค่ะคนก็เอ็นดูค่ะ อย่างล่าสุดเธอไปทานอาหารไทยนะคะกับมินนี่ G Idol ค่ะ ก็เห็นมีคนนะคะมาเล่าว่ารูปที่โพสต์ออกไปเนี่ยค่ะ เป็นรุ่นพี่ของเขานะคะที่ร้านอาหารไทยในเกาหลีค่ะ เขามีการกลับมาเล่าด้วยเหมือนกันนะคะว่าเจอลิซ่านะคะไปทานอาหารที่ร้านของเขานะคะลิซ่าก็น่ารักมากๆค่ะ แล้วก็เป็นกันเองแบบสุดๆกันเลยอีกด้วยนะคะ เต้าลิคนน่ารักเนอะไปที่ไหนค่ะ คนก็เอ็นดูนะคะ คุณผู้ชม แล้วก็ปิดท้ายค่ะด้วยข่าวดีข่าวนี้นะคะ ก็คือ 10 อันดับนะคะไอดอล K-POP ค่ะ ที่ทรงอิทธิพลบน IG นะคะประจำเดือนนี้ค่ะสี่สาวแบล็คพิงค์ของเราค่ะ ติดท็อป 10 กันทุกคนเลยนะคะ โดยลิซ่าค่ะยืนหนึ่งนะคะทรงอิทธิพลอันดับที่ 1 กันเลยทีเดียวนะคะ ตามมาด้วยเจนนี่ค่ะอยู่ในอันดับที่ 3 นะคะพี่จีซูอยู่ในอันดับที่ 7 ค่ะ และก็โรเซ่ค่ะอยู่ในอันดับที่ 8 นะคะ ก็เป็นอะไรที่ไม่เกินคาดนะคะ สาวๆแบล็คพิงค์ก็ฮอตตลอดค่ะ ขนาดว่ายังไม่ comeback นะคะ ก็อยู่ในท็อป 10 ค่ะ ผู้ทรงอิทธิพลตลอดเลยนะคะ เอาจริงๆเนี่ยทั้ง 10 อันดับเนาะก็มีแต่แบล็คพิงค์แล้วก็ BTS ทั้งนั้นเลยนะคะ คงจะหาใครเนี่ยค่ะมาล้มแชมป์เนี่ยค่อนข้างยากนะ ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะกับการรายงานค่ะ ส่วนอันนี้นะคะก็เป็นอีกภาพภาพหนึ่งค่ะ ที่ตอนแรกต้องบอกว่าดูแล้วก็ตกใจนะ เพราะว่านึกว่าเป็นน้องลิซ่านะคะ แต่จริงๆก็ไม่ใช่ค่ะ เพราะว่าเราก็กดติดตาม IG ของศิลปินเนี่ยหลายท่านนะคะ อันนี้ค่ะเป็นรูปภาพนะคะของ G Dragon ค่ะ ที่มองเผินๆตอนแรกเนี่ยนึกว่าน้องลิซ่านะ เพราะว่าดูจากทรงผมนะคะแล้วก็รูปร่างนะคะ แต่นั่นแหละค่ะ <laughs> เรียกว่านะคะสามารถนะเป็นตัวสับขาหลอกกันได้เลยทีเดียวนะคะแอดก็เอามาให้ดูด้วยเลยแล้วกันนะคะ อันนี้เป็นภาพค่ะจาก IG ของ G Dragon ค่ะ ที่มีการแต่งตัวแล้วดูก็คล้ายๆกับน้องลิซ่าอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าไม่ใช่นะคะคุณผู้ชม ก็มาอัปเดตข่าวสารความเคลื่อนไหวนะคะ เห็นมีความเคลื่อนไหวใหม่ๆค่ะ ก็มาเล่าสู่กันฟังค่ะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า